ขอต้อนรับผู้ปกครองทุกท่าน ที่ให้เกียรติร่วมงาน Summer Party 2015 Learn, Like and Love ASCS กับทางโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์สีลม ซึ่งในวันนี้ถือเป็นโอกาสดีที่ทางโรงเรียนได้พบกับผู้ปกครอง โดยเฉพาะผู้ปกครองระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทางโรงเรียนต้องขอขอบคุณที่ท่านให้ความไว้วางใจนำบุตรหลานของท่านมาให้ทางโรงเรียนดูแล ในการจัดงานครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ให้นักเรียนได้แสดงความสามารถ และนำเสนอผลงานตลอดการเรียนเสริมภาคฤดูร้อน และส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักเข้าร่วมกิจกรรมกับผู้อื่นอย่างสร้างสรรค์ อีกทั้งถือเป็นปีที่พิเศษ เนื่องจากทางโรงเรียนจะครบรอบ 20 ปี ดังนั้น การแสดงที่ท่านจะได้ชม จะเป็นการแนะนำให้ท่านได้รู้จักโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์สีลม ในด้านต่างๆ อาทิ การจัดการเรียนการสอน กิจกรรมประจำปี ความสัมพันธ์ระหว่างผู้บริหาร ครู นักเรียน รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในโรงเรียน ทางโรงเรียนหวังว่าท่านจะได้รับความเพลิดเพลินกับการแสดงความสามารถของบุตรหลานของท่าน และถือว่านี่เป็นก้าวแรกที่ทางโรงเรียนกับท่านได้มีโอกาสทำความรู้จักกัน และทำให้ท่านได้รู้จักโรงเรียนของเรามากขึ้น บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว มาเซอร์ขอเปิดงาน Summer Party 2015 Learn, Like and Love ASCS ณ บัดนี้
กราบ